สวัสดีครับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านครับเราจะพาทุกท่านไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้กันครับเราไปเริ่มต้นที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเลยครับเมื่อคืนลงเตะกันหลายคู่เลยฮะเชลซีครับเปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านแพ้กับแอสตันวิลล่าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเช่นกันครับท็อฟฟี่สีน้ำเงินอย่างเอเวอร์ตันครับเอาชนะนอริชซิตี้ไปสองประตูต่อศูนย์ลีดยูไนเต็ดแพ้กับขุนค้อนเวสต์แฮมไปสองประตูต่อหนึ่งจิงจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เสมอกับเบอร์ลี่ไปสองประตูต่อสองวัตฟอร์ดเสมอกับนิวคาสเซิลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดบ้านเสมอกับหงแดงลิเวอร์พูลไปสามประตูต่อสามขยับมาที่ลาลิก้าสเปนครับอาเวสครับเปิดบ้านเอาชนะแชมป์เก่าอย่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์บาเลนเซียเสมอกับแอตเลติกบิลเบาไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเซบีย่าเอาชนะเอสปันยอนไปสองประตูต่อศูนย์และเรอัลมาดริดครับเสมอกับบียาร์เรอัลไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ขยับมาที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับสเปเซียครับเปิดบ้านแพ้กับปีศาจแดงดำเอซีมิลานไปสองประตูต่อหนึ่งอินเตอร์มิลานแชมป์เก่าเสมอกับอัตแลนตาไปสองประตูต่อสองและเจนัวครับเสมอกับเวโรนาไปสามประตูต่อสามมากันที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับลงเตะกันหลายคู่เลยฮะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเอาชนะไมน์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเสมอกับโคโรนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮอฟเฟนไฮม์ครับเอาชนะเวิร์ฟบวกไปสามประตูต่อหนึ่งอาร์เบไลป์ซิกครับเปิดบ้านถล่มแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปหกประตูต่อศูนย์ยูเนียนเบอร์ลินเอาชนะอาร์เมเนียบิเลเฟลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและโบรุสเซียมิเชนกัตบัตครับเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์มากันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับแซงเอเตียนแพ้กับนีสไปศูนย์ประตูต่อสามตาบูแพ้กับแชมป์เก่าอย่างลิวไปสองประตูต่อหนึ่งโอลิมปิกลียงเสมอกับลอริยองไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและเปเชครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเอาชนะมงปริเยไปสองประตูต่อศูนย์มาที่ซุปเปอร์ลีกโปรตุเกสกันครับโมลาเนเซ่เอาชนะอาโลกาไปสองประตูต่อหนึ่งกิมไรแพ้กับเบนฟิก้าไปสามประตูต่อหนึ่งและชอนเดล่าครับเอาชนะฟาลามิคาไปสามประตูต่อสองขยับมาที่ศึกลีโวไทยลีกครับบิ๊กแมตช์ก่อนเลยครับแบงคอกยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์ขอนแก่นยูไนเต็ดครับแพ้กับชลบุรี เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อเจ็ดและเชียงรายยูไนเต็ดครับเปิดสิงห์สเตเดียมครับแพ้กับประจวบ เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อสองขยับมาที่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพหรือไทยลีกสองครับระนองยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะลำพูนวอริเออร์ไปสามประตูต่อสองแพร่ยูไนเต็ดเอาชนะขอนแก่น เอฟ ซี ไปสองประตูต่อหนึ่งราชนาวี เอฟ ซี เสมอกับราชประชา เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและชัยนาทฮอร์นบิลครับเสมอกับสุโขทัย เอฟ ซี ไปสองประตูต่อสองและนี่คือทั้งหมดของการสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ฟุตบอลยุโรปอย่างเต็มที่เลยครับกลางสัปดาห์มีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีกก็ฝากทุกท่านดูแลตัวเองด้วยนะครับออกจากบ้านอย่าลืมสวมแมสล้างมือเว้นระยะห่างฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งช่องเราไว้เลยครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลแบบนี้ทุกวันเลยครับ